มาครับคุณผู้ชมใครที่หา Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate ตัวท็อปสุดนะครับผมมีมาให้แล้วสำหรับสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับผมใครที่เฝ้าคอยตัวท็อปนะ จัดมาให้แล้วนะสภาพสวยกริบนะครับไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลย และภายในอย่างแจ่มคุณผู้ชม อันนี้คือสภาพแรกเข้า เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ใครหาอยู่นะฮะรีบเลยอะไหล่เดิมแท้ทุกชิ้นนะครับผมน้องๆป้ายแดงเลยออปชั่นเพียบใครสนใจนะครับฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆตามต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับใครอยากได้ตามไปดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาด้านงานขาย บริษัททอโต้นะฮะมีรถเข้าใหม่สดสดร้อนๆมาแนะนำนะครับใครพี่ๆท่านไหนนะฮะที่กำลังตามหาสีขาวมุกอยู่สำหรับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับผมโอ้โหตัวท็อปสุดแล้วนะฮะขับเคลื่อนสองล้อนะคันนี้นะครับสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับผมวันนี้เอาเข้ามาให้แล้วนะคุณผู้ชมใครช้าอดเหมือนเคยนะฮะคันที่แล้วสีเทาดำนะผมขายไปเองกับมือนะครับผมไปไวมากนะฮะโอ้โหลูกค้าน่ารักมากซื้อสดรับรถกลับเลยแต่ว่าวันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับไม่หลักหมื่นด้วยจะสวยแค่ไหนสภาพกริบแค่ไหนตามผมไปชมได้เลยนะครับคันนี้แทบไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยอันนี้คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้มีการขัดสีสปานะครับคุณผู้ชมนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะคันนี้ผมคาดว่านะราคายังไม่มาด้วยนะ ผมคิดว่า เก้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับที่ราคามันขยับขึ้นมาเนี่ยนะครับจากคันที่แล้วเนี่ยเพราะว่า คันนี้ได้สีขาวสีขาวเนี่ยต้องเพิ่มเงินอยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้ เก้าแสน ต้นประมาณนี้เลยนะฮะประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะฮะผมซื้อสดจัดไฟแนนซ์ โทรมาหาผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้อะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาดูกันได้เลยคุณผู้ชมนะครับนี่ไฟหน้านะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับลูกแก้วสวยๆแบบนี้นะครับปิดเปิดอัตโนมัติมาพร้อม Daytime Running Light ที่เป็นเส้น แอล อี ดี สวยมากนะคุณผู้ชมแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะฮะออปชั่นล้นๆนะฮะมีให้รอบคันสำหรับ Mu-X คันนี้ไฟตัดหมอกนะครับคู่ล่างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยไม่ใช่หลอดฮาโลเจนนะฮะไม่ใช่หลอดไฟนะเป็น แอล อี ดี หมดเลยกระจังด้านหน้าสีโครเมียมนะครับสวยมาก เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง นะครับป้ายทะเบียนของเขาได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวฝาโปร่งสวยๆแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนะครับรายละเอียดตัวรถค่อนข้างสวยนะ นะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชม Daytime Running Light นะครับผมไฟ แอล อี ดี เปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ สภาพสวยกริบนะเนี่ยรอยต่อรถแนบสนิทสีเสมอกันทั้งคันนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆเก็บสีนะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองนะครับเนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับอาจจะต้องไปเก็บสีนะมีรอยร้าวนิดนึงนะฮะ แต่เดี๋ยวผมเก็บสีเก็บงานให้คุณผู้ชมนะครับผมไม่ต้อง ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแน่นอนนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะตัวนี้นะครับ หลายท่านนะฮะเอ้าโฉมปียี่สิบเอ็ดทำไมเป็นล้อตัวใหม่ล่ะนะครับเพราะคันนี้ผลิตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจึงเป็นล้อลายนี้อันนี้คือล้อเดิมของเขาปี ยี่สิบถ้าขออภัยขอบ ยี่สิบ นะครับยางขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แล้วคันนี้พิเศษตรงที่ ได้ล้อโฉมใหม่ไปเรียบร้อยนะครับแล้วดูปียางคุณผู้ชมยางมิชลินปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะยางปีปัจจุบันเลยนี่ดอกล่องยางยังนิ่มอยู่เลยนะครับใช้กันได้ยาวๆนะครับนี่ยางตัวท็อปเลยนะมิชลินนะครับผม สวยมากนะครับล้อมงล้อแม็กไร้รอยขีดข่วนดิสเบรก เอ บี เอส คู่หน้าและหลังนะครับแล้วเปลี่ยนมาให้ทั้งสี่ล้อแล้วเรียบร้อยครับซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆผมๆอันนี้ยังไม่ได้ล้างสปาขัดสีนะคุณผู้ชมนะครับแต่ช่วงล่างโช้คเดิมแน่นอนนะครับผมปีกนกคู่อิสระนะฮะโช้คอัพนิ่มๆนะครับคุณผู้ชมปัดน้ำฝนหน่วงเวลาได้นะฮะกระจกเดิมแท้แน่นอนนะครับจากอีซูซุนะ คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับผมกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวมี blind spot monitor แจ้งเตือนมุมอับสายตามีมาให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะ ด้านข้างตัวรถเนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมค่อนข้างคมนะมือเปิดได้สีเดียวกับตัวรถนะครับคิ้วขอบกระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดมาสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ blind spot monitor นะแจ้งเตือนมุมอับสายตามีให้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้กุญแจแบบ Smart Entry Keyless เราจะให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะบันไดเหยียบขึ้นนะครับมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับเนี่ยร่องรอยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมเก็บสีเก็บงานให้นะ นะครับอาจเป็นร่องรอยการถลอกจากการใช้งานมาเล็กน้อยฟิล์มติดเป็นลูมิน่ารอบคันนะครับ แล้วก็ตัวซอกน็อตพวกนี้ น็อตเสา A นะครับคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับผมพาดูเหมือนเช่นเคยทุกคลิปนะดูแบบละเอียดนะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะมั่นใจออกรถกับผมได้เลยนะครับรถผมเนี่ยสวยคัดเกรด A จริงๆนะฮะเนี่ย สภาพตัวรถสวยกิ๊บแบบนี้เลยนะฮะแล้วแผงประตูด้านในนะครับซีลยางสปอตเม็ดอาร์คนะครับ สวยคมแบบนี้เลย นะฮะแผงประตูบุหนังบุนุ่มมาอย่างดีนะครับเป็นสี น้ำตาลอ่อนนะสีน้ำตาลอ่อนออกส้มๆนะเดินได้สีขาวมือเปิดได้สีโครเมียมนี่ใครอยากได้ความพรีเมียมความหรูหราสมฐานะนะครับผมบอกได้เลย Mu-X Ultimate ตอบโจทย์คุณผู้ชมมากนะฮะ ใครหาอยู่รีบเลยนะนะครับเข้ามาแล้วนะฮะผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับเนี่ยให้ดูโครงสร้างเนี่ยคมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วเบาะเป็นเบาะ Coolmax นะฮะ โครงสร้างตัวรถสวยมากๆนะครับน็อตแก้มเสาบีนะฮะ เนี่ยไม่มีรอยขันรอยถอดเลย นะครับ มีพี่หลายท่านนะคอมเมนต์เข้ามานะอยากได้สีขาววันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ วันนี้นะฮะวันที่ประมาณยี่สิบเท่าไหร่ละ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบกว่านะผมเพิ่ง on air ใครช้าเนี่ย โทรมาจองไว้ก่อนนะครับผมถ้าไม่จองไว้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในตัวรถคันนี้แน่นอนถ้าพี่จองไว้ได้ก่อนเลยนะครับ ใครหาอยู่นะรีบเลยนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์ผมนะฮะเบอร์โทรด้านล่างนะหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปส่งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้เนาะจัดไฟแนนซ์ยังไงดาวเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะอาชีพนี้ออกได้ไหมปรึกษาได้ทุกเคสนะครับ เนี่ยโครงสร้างดีมากคุณผู้ชมนะครับตัวน็อตตัวอะไรสปอตพวกนี้นะฮะสวยหมดนะครับ โครงสร้างนี้ต้องสวยเป็นอันดับแรกนะฮะเวลาเราจะดูรถมือสองนะคุณผู้ชมผมย้ำเตือนทุกคลิปนะฮะ มือสองเนี่ยแรกๆเลยนะโครงสร้างตัวรถนะครับแล้วก็รองลงมาคือห้องเครื่องนะฮะ สามสภาพรถภายในต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับผม ด้านในนะครับเบาะผู้โดยสารแถวสองก็จะมีปลั๊กชาร์จนะครับ ยู เอส บี ชาร์จนะฮะพอร์ตชาร์จมีฝาปิดมาให้ ไฟ เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมแล้วก็ปลั๊กชาร์จใช้ในครัวเรือนได้นะฮะ ตัวนี้นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้คู่ล่างมาให้นะฮะที่วางแขนพักศอกมีมาให้แบบครบๆนะครับพร้อมกับที่วางแก้ว ที่วางขวดน้ำนะครับผมปรับพับเก็บได้นะฮะตัวเบาะตัวนี้ ข้อดีของ มิว เอ็กซ์ เลยคือเบาะเขาปรับพับได้เรียบนะครับผม นี่เบาะปรับพับได้เรียบแบบนี้เลยเป็นเบาะเดิมนะครับคุณผู้ชม เบาะเดิมจากโรงงานจะปรับพับได้เรียบเลยนะฮะ ตัวนี้ด้านบนก็ช่องแอร์ช่องไฟครบนะครับปกติไม่มีรอยจดรอยเจิมนะฮะอันนี้คือสภาพแรกเข้านะคุณผู้ชม ช่องแอร์นะครับครบๆนะฮะสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเนียนกริบแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ที่ทอโต้นะครับรับมาขายต้องเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัดต่อตัวเครื่องตัวสีไม่มีแน่นอนนะครับล้อแม็กเหมือนกันยางเหมือนกันหมดนะครับยางมิชลินนะครับผม นี่ Emergency Tour นะครับผม สวยๆนะครับยางปี สองพันยี่สิบห้า ดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อแม็กเป็นลายใหม่เรียบร้อยนะครับผมจริงๆจะได้เป็นลายใบพัดนะถ้าผลิตต้นปีแต่ตัวนี้ปลายปีได้เป็นแม็กใหม่แล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับไฟด้านท้ายใช้เป็นลาย guiding เส้น แอล อี ดี ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ไฟเบรกดวงที่สามไล่ฟ้าขี้ฉลาม shark fin มีครบนะครับผมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีให้กัน สี่จุดสี่ ตำแหน่งด้านท้ายคอแขวนเกลียวยึดทุกอย่างปกติเลยโลโก้โลโก้ มิว เอ็กซ์ ไม่มีเสื่อมสลายนะคุณผู้ชมนี่ไฟสวยๆนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอะไรต่างๆสวยงามกริบนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับเปิดไฟฟ้าได้นะฮะแบบนี้เลย นี่นะครับผมอันนี้คือข้อดีของ มิว เอ็กซ์ นะคือภายในพับเบาะได้เรียบและกว้างมากๆนะครับทำให้ห้องผู้โดยสารเนี่ยใหญ่มากๆนะครับผม เบาะแถวสองแถวสามเนี่ยปรับพับได้เรียบแบบนี้เลยมีช่องไฟให้นะครับหนึ่งจุดนะแล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ตัวนี้อะไรคู่มืออยู่ครบนะครับผม นี่อะไรคู่มือแม่แรงอยู่ครบนะครับขอแขวนเกลียวยึดนะตัวนี้ก็มีกล่องเก็บของได้นะครับ มีฝาปิดมาให้นะฮะ ภายในสวยๆแบบนี้นะครับโครงสร้างตัวรถไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับสักจุดนะรางน้ำสปอตพวกนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะสวยเลยไม่มีรอยตัดรอยแต่งมาเลยคุณผู้ชมนะครับน็อตยึดฝาท้ายนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดนะ นะฮะยางรองสายไฟนะครับยางหุ้มสายไฟนะฮะไม่เก่าไม่แข็งนะครับ โครงสร้างสวยมากๆสำหรับคันนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะรีบไปต่อหาผมด่วนเลยนะครับฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับแล้วดูด้านล่างตัวรถคุณผู้ชมนะครับ เดิมๆเลยยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะครับท่อเดิมเพลาเดิมเนี่ยเดิมนะโช้คอัพช่วงล่างเดิมนะฮะ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมโช้คอัพขนาดใหญ่เห็นไหม นี่สวยๆมีกันหนีบมาให้นะครับผม สวยมากนะสำหรับ Mu-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใครอยากได้ทรงสุลต่านนะฮะจัด Mu-X คันนี้ไปได้เลยนะฮะสีขาวสวยมากๆใช้คำว่าสวยได้ค่อนข้างเปลืองนะคันนี้นะครับพี่พี่ท่านไหนสนใจนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะเนี่ยให้ดูซอกน็อตนะครับสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้คมหมดนะคุณผู้ชมนะครับ ราวจงราวจับขาวนวลกริบนะฮะลำโพงแปดตำแหน่งนะดังมากๆนะครับสำหรับลำโพงนะนี่ ให้ดูแม็กทั้งสี่ล้อเลยสวยมากนะ ยางรองสปอตเม็ดอาร์คมือเปิดประตูสองฝั่งนะครับผม นี่นะฮะ อ่ะมาดูซอกน็อตเสาเอกันฝั่งคนขับนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับขึ้นลงนะบันไดนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับรถมือสองนะครับผม นี่นะฮะ ซอกน็อตไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เดิมแท้ความดันลมยางอยู่ครบน็อตกรประตูนะครับไล่เรียงกันมาเลยคุณผู้ชม นะครับดูรถนะเสียเงินเป็นเป็นเป็นแสนๆนะครับผมดูให้ละเอียดนิดนึงนะฮะไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็มาออกรถผมได้เช่นเดียวกันนะนะฮะ นี่สวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับแผงประตูบุหนังบุนุ่มมาสภาพค่อนข้างที่จะเนียบนะฮะ อะดูออปชั่นกันต่อนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับออโต้ได้ฝั่งคนขับนะเซ็นทรัลล็อกล็อกรถกระจกมีให้ปรับพับกระจกหูช้างจัดไปนะครับมือเปิดสีโครเมียมนะฮะที่เก็บเอกสารนะครับที่เก็บแก้วน้ำนะฮะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับคุณผู้ชมแล้วเบาะนะครับเป็นเบาะหนังอย่างดีเดินด้ายสีขาวเบาะปั๊มคูแม็กมาแบบนี้นะครับเบาะเก็บความเย็นไม่อมความร้อนนะฮะจอดตากแดดนานๆเบาะตัวนี้ก็ยังเย็นอยู่เลยนะครับทำให้การเดินทางนะครับผมเป็นเรื่องที่สนุกมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ แอร์หลังนะครับปุ่มปิดปุ่มเปิดเปิดฝาท้ายนะครับเก๊เก็บเหรียญนะฮะมีให้ครบนะครับ ที่วางแก้วนะ สวยๆขออนุญาตพาไปชมภายในเลยแล้วกันคุณผู้ชมนะครับ มานะฮะผมก็อยู่ภายในแล้ว กุญแจตัวนี้นะครับเป็นระบบ Smart Entry Keyless นะกุญแจก็จะเปิดฝาท้ายได้นะครับผมแบบนี้เลย นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม Push Start ที่อยู่ตรงนี้ นะฮะนี่ก็จะ สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับผม มาเรามาดูภายในกันต่อ นะฮะ อ่ะ พวงมาลัยนะครับเริ่มต้นกันเดียที่พวงมาลัยเลยพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้านะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีหมดนะคันนี้นะครับ Paddle Shift นะครับนี่อยากจะเปลี่ยนเกียร์เองมี Paddle Shift บวกลบไว้ให้นะครับ หุ้มหนังสวยๆนะฮะแล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับที่พวงมาลัยเลยนะ สวยจัดๆนะคุณผู้ชมนะครับเวลาสตาร์ทรถเนี่ยเหมือนอยู่ในยานอวกาศเลยสำหรับ Mu-X หน้าจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะแล้วก็เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เรืองแสงทุกอย่างปกตินะครับผมใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์มาได้เลยติดต่อหาผมด่วนจอกลางทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อวิทยุ ยู เอส บี นะครับ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto หรือว่าจะเป็น Navigator ก็ได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนี่ Navigator เดิมจากโรงงาน นะครับค่อนข้างใช้งานได้จริงนะ เนี่ยนะครับชัดเจนนะ นะฮะชัดเจนนะไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับใช้ Navigator ได้เลย แล้วก็กล้องถอยนะครับอันนี้สำคัญนะฮะกล้องถอยนะครับ เส้นบอกระยะชัดเจนนะครับแล้วก็ เส้นบอกระยะเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับผมนี่จะหมุนตามพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ สวยมากแล้วก็จะกะระยะได้มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนไว้ให้นะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับพี่ๆที่ ฝึกขับรถนะครับหัดขับรถนะรถใหญ่ๆประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะไว้ให้ครบเลยนะครับใครที่เพิ่งเริ่มขับรถอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Air Auto Duo Channel นะครับ Air ปรับ ฝั่งนี้ ยี่สิบ องศา ฝั่งนี้ ยี่สิบสาม องศาได้หมด นะครับเทคโนโลยีฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับสำหรับคันนี้นะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แอร์เย็นเพียงพอแน่นอนนะครับมี Outlet Charge นะครับไฟบอกฐานะ Airbag นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นที่วางของเล็กน้อยนะครับผม นะฮะ หัวเกียร์หุ้มหนังมาสวยๆนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีกันลื่นกันถลายนะฮะขึ้นลงทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ A off แจ้งเตือนก่อนการชนมีให้ครบเลย นะครับคอนโซลกลางสวยๆแบบนี้เลยนะฮะหรูหราสมฐานะสุดๆนะครับมือเบรกได้เป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะมาพร้อม auto brake hold นะคุณผู้ชม ที่วางแก้วนะครับคิ้วครอบเนี่ยจะเป็นโครเมียมที่วางแขนพักศอกเป็นหนังนะครับด้านในก็จะมีเก๊ะเก็บของปกติ นะฮะ อันนี้นะฮะผมสภาพสวยกิฟเครื่องเล่น ดี ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม นะครับก็จะอยู่ในเก๊ะด้านในตรงนี้นะครับผม เนาะ เครื่องมือเล่มดำอยู่ครบนะครับคู่มือการใช้งานเล่มดำนะฮะ ไม่ชำรุดสูญหายเลยคุณผู้ชมป้ายแดงได้ยังไงคันนี้ได้มาเหลืออยู่อย่างนั้นเลยนะครับคู่มือการใช้งานรถการใช้งานหน้าจอนะครับคู่มือ อะไรต่างๆบอกครบเลยนะครับนี่หนาเป็นปึกนะฮะคันนี้นะครับใครที่สนใจอยู่นะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนๆนะคุณผู้ชมนะฮะแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบถ้วนนะ โอ้โหความปลอดภัยครบจริงๆนะครับมาพร้อมกระจกตัดแสงแบบออโต้นี้คือเดิมแท้นะคุณผู้ชม เรดาร์ที่เป็นกล้องตัวกล้อง นี่ความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าก็จะเป็นกล้องตรงนี้นะครับ ที่เก็บแว่นนะครับไฟติดครบทุกดวงนะฮะภาษีไม่มีขาดเกินนะคุณผู้ชม พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับคันนี้ติดต่อหาผมด่วนๆนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของนะครับหน้าห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ไปกันแบบเรียวๆนะคุณผู้ชมไม่มีตัดต่อนะ นะฮะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมดีเซลขนาดใหญ่นะคันนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ฝาโครงฝาเครื่องนะฮะไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มของของเหลวเลยนะฮะมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะสายฟงสายพานทำงานปกติคุณผู้ชมนะครับห้องเครื่องใหม่มากๆนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างสปาขัดสีให้นะแต่เดี๋ยวก่อนออกก่อนปล่อยไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใหม่คนละเรื่องเลยนะฮะ เนี่ยมาร์คสีเดิมโรงงานบางจุดยังอยู่เลยพัดลมทำงานปกตินะครับ ตัวนี้นะฮะของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ถ่ายให้รอบคันนะคุณผู้ชมน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่อง นะครับดูแลเช็คให้นะครับแล้วมาดูโครงสร้างหลักๆของเขาดีกว่าคานนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะคุณผู้ชมดูให้ละเอียดนะ แผ่นเพจนะครับเลเบลนะครับรีเวทจะเป็นสีดำนะฮะนี่ตรงกันกับ สำเนาเล่มเท่านั้นนะครับไฟเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับผมเนี่ยน็อตคานหม้อน้ำคานด้านหน้านะครับใสๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วถ่ายให้ดูแบบละเอียดแบบนี้นะครับเดินกันแบบ วิต่อวิจุดต่อจุดเลยนะฮะมีที่ผมที่เดียวนะช่องเซลล์หนวดรถครอบครัวมือสองนะครับผมเนี่ยฝาโปร่งไม่มีรอยขันรอยถอดยางรองฝาโปร่งซีลยางแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับผมพวกนี้ครบหมดและที่สำคัญเลยสติกเกอร์ข้อมูลการบำรุงรักษาของ Isuzu นะครับจะต้องมีอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือเดิมนะนะฮะ เดิมเลยคุณผู้ชมนี่ นะครับไม่ว่าจะซื้อรถกับที่ผมหรือว่าที่อื่นก็ตามนะครับหวังว่าพี่ๆที่จะมาดูคลิปผมแล้วเนี่ยเอาไปประกอบการตัดสินใจอันนี้คือการดูรถเบื้องต้นนะครับ โครงสร้างต้องดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้คือรถมือสองที่ แนะนำให้ใช้งานนะครับผมมีวารันตีหลังการขายให้นะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็รีบติดต่อหาผมด่วนเลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับพบเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ